บ้านเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่าย ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ เช้า 1 กับ 4 3 กับ 6 10 13 14 15 16 17 19 40 42 43 46 47 49 1 4 3 4 6 3 6 1 3 3 1 0 จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 3 6 6 3 เนาะ อย่าลืมมาไปซื้อ VIP ด้วยเด้อ1 4 7ขาดไม่ได้ ต่อไปบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 ก็ 0 0 0 2 0 3 0 4 0 6 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 8 3 9 นะ 3 ตัวก็ 0 3 3 2 5 1 3 5 1 2 3 5 0 3 5 0 3 5 0 3 2เพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ก็ 0 2 2 0 0 5 5 0 3 5 5 3 2 5 5 2 นะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อ VIP เด้อ เช้าซื้อบ่ายบ่ายซื้อเช้านะ มันชอบสลับกันออกนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทาง 3 ตัวนะเราลงให้เตะตาเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ